อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันชื่อนางสาวโนราสามแอกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนจรรยาอิสลาม วันนี้มารับหน้าที่เป็นพิธีกรจำเป็น ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างใน เรามาทำความรู้จักโรงเรียนกันก่อนค่ะ
Who did revive my soul? You shone your light into my heart. So pleasing you is now my only goal. Oh, I love you so. I love you so. I love you so. Now I know how it's like to have your precious love in my life. Now I know how it feels to finally be at peace inside. I wish that everybody knew how amazing it feels to love you.
Okay, uh, I think that's that's it. Okay, it is uh, it's enough for you too. I'm a snake, and I say to study in Janya Islam School. Okay. All right. Thank you.
เราก็มาดูว่าเอเลขหนึ่งอยู่ที่นี่ใช่ไหมบนเส้นจำนวน ทั้งเศษแล้วก็ไปหารทั้งส่วนทั้งสี่หารสี่ได้เป็นหนึ่ง ฉะนั้นแสดงว่าตรงนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่แล้วจะเหลือเป็นสิบหกส่วนด้วย สิบใช่ป่ะพอได้สิบหกส่วนสิบเพราะฉะนั้นหารด้วยสิบได้เท่าไหร่ตรงนี้ ก็คือได้เท่าไหร่ตรง สองตำแหน่ง
My prayers are for you, and I swear that I will never put anyone or anything before you. My love, my life, my days, my nights, my wealth, my prayers are for you. Now I know how it's like to have your precious love in my life. Now I know how it feels to finally be at peace inside. I wish that everybody knew
Hak dia ni ya sekadar ni.
how amazing it feels to love you.
Kalau kata ilmu sekadar dalam kitab ni tak.
I wish that everyone could see how your love has set me free, set me free and made me strong.
Ilmu Islam bukan sekadar dalam kitab ni tak.
นอกจากนี้โรงเรียนจรรยาอิสลามยังมีกิจกรรมมากมายในรอบปีที่ผ่านมาค่ะ
Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah. Muhammad is my friend, Muhammad is my hero, Muhammad is my leader, the servant of Allah. Muhammad the kind, Muhammad the compassionate, Muhammad always smiled, beloved of Allah. Muhammad the brave, Muhammad is the one, he's the seal of the prophets of Allah. I wanna walk like you, talk like you, read my Quran just like you. Wanna be like you in everything I do. You are the closest to Allah. I wanna smile like you, breathe like you, read my salah just like you. Wanna be like you in everything I do. Ya Rasulullah. Muhammad is the light, Muhammad so gentle, Muhammad the radiant creation of Allah. Muhammad the humble, Muhammad so generous, Muhammad the faithful, the closest to Allah. Muhammad the honest, Muhammad the considerate, Muhammad the loving friend of Allah. Muhammad the trusted, Muhammad is the one, the last messenger of Allah. I wanna walk like you, talk like you, read my Quran just like you. Wanna be like you in everything I do. You are the closest to Allah. I wanna smile like you, breathe like you, read my salah just like you. Wanna be like you in everything I do. Yeah.
ทำไมคุณถึงมาเรียนที่โรงเรียนจรรยาอิสลามคะ
ค่ะคำถามที่คุณทำมาสักครู่นี้ก็เป็นคำถามที่ดีมากก็คือ ในโรงเรียนจรรยาอิสลามนี้มีมีการเรียนการสอนที่เป็นสามัญและ ศาสนา แล้วก็ทำให้เราเรียนรู้ทางด้านสองด้านนี้ได้อย่างภาคภูมิใจ และโรงเรียนจรรยาอิสลามนี้เป็นโรงเรียนที่ ตามตามโครงการตามรอยพระราชดำริอีกด้วยค่ะ
ทำไมคะ
โรงเรียนจรรยาอิสลามนะคะ จะมีการเน้น ศาสนาแล้วก็สามัญค่ะ แล้วก็มีหอหอพักที่ สะอาดแล้วก็มีน้ำประปาใช้ที่บริสุทธิ์ค่ะ สามารถ นำมาดื่มได้เลยค่ะ
เพราะสนุกและมีเพื่อนมากมายค่ะ
เพราะเพื่อนแนะนำค่ะ และได้ยินว่าเพื่อนเรียนสนุกก็มาเรียนตามค่ะ
เพราะแผนการเรียนท่องจำอัลกุรอานและวิทยาศาสตร์ดี หนูก็เลยอยากเก่งเรื่องท่องจำอัลกุรอานและวิทยาศาสตร์ได้พร้อมๆกันค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านค่ะ
หนูอยู่แว้งค่ะ และได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนจรรยาเพราะหอพักที่นี่ดี และการเรียนการสอนก็ดีด้วยค่ะ เพราะอาจารย์ทุกท่านเข้ากับเด็กนักเรียนได้ดีค่ะ
เพราะอยู่ใกล้บ้านค่ะ ไปมาสะดวก
ทำไมคุณถึงมาเรียนที่โรงเรียนจรรยาอิสลามคะ
เพราะได้ฝึกอาชีพทำกรอบรูปเป็นงานอดิเรกของตัวเองค่ะ
หนูอยากเรียนสายวิทย์ค่ะ และอยากเก่งอัลกุรอานพร้อมๆกันค่ะ
เพราะอยู่ใกล้บ้านไม่ต้องไปเรียนไกลค่ะ
เพราะมีการเรียนกิตาบ
เพราะได้ละหมาดญะมาอะห์ทุกวันครับ
ได้เรียนอัลกุรอานและกิตาบ
ทำไมคะ
เพราะเรียนที่นี่หนูได้ปิดหน้าค่ะ
ทำไมคุณถึงมาเรียนที่โรงเรียนจรรยาอิสลามคะ
ได้ทำสวนค่ะ เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่หนูชอบค่ะ
เพราะหอพักใหม่
موكب كنت فيه صاحب العالم حتى إذا لم.